อาชาติรักคุณยิ้มนั้น อกมาตึงตันงามเหลือใครเมื่อเห็นคุณยิ้มมาให้ช่างงามบานใจเอายั่วดึงดูด ยามยิ้มกระจิ้มกระจุมรักยิ้มคุณแก้มบุ้มชวนให้ใจพองยามนอนก็หลับไม่ลง ยามนอนก็หลับไม่ลง ข้ามหัวหน้านกมายิ้มเป็นลอง คือฉันรักคนยิ้มเป็น ฝากใจฉันเอาไว้นอนแนบหนุนเนื้อกายขวัญอ่อนอาได้หลับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเธอ
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงบ้านดูสิขาดคอมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไก่โพ้นนี่ก็ไฟฟันเอาพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมาผูกพันรักกันด้วยใจเอ้า ชนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้างคอน้องข้างคอข้างคอที่ก็น้องห่างไกลรักมันปากราพี่ไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้บานใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม้ว่าน้องแม่ตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีถึงมาดูสิข้างคอมารักกันนะรักกันนะ บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงบ้านดูสิข้างคอมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไก่โพดก็ไฟฟันเอาพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมาผูกพันมารักกันด้วยใจเอ้า
ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำห่างคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่ว่าห่างไกลรักมันฝั่งรักที่ไว้น้ำมาได้ความเต็มใจเอาความรักมาให้หวานใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่นี่แม่น้องเมตตาไว้น้ำมาหาพี่สักทีถึงมามาตีข่าวของรักกันรัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณกับทีมงานของเพื่อนใหม่น้ำเพชรแล้วก็ขอบคุณไปยังนางรำทั้ง5เวที5คณะด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าวันนี้ ตามที่ได้บอกกล่าวไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนบ้านหันตะเภา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่เจ้าของทาง หรือว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองสถานที่แห่งนี้ ในค่ำคืนนี้ครับกับทีมงานของเพื่อนใหม่น้ำเพชรพร้อมนางรำอีก5คณะ5เวที ได้ไร่รำเพื่อเป็นการทำการสักการะแด่เจ้าของที่เจ้าของทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกป้องคุ้มครองยังโรงเรียนบ้านหันตะเภาแห่งนี้แล้วนะครับเรียกว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้าของที่เจ้าของทาง จนช่วยปกป้องคุ้มครองท่านผู้มีเกียรติ ทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในค่ำคืนนี้ก็คือเทศมหาชาติเพื่อการศึกษาครั้งที่ 7 ประจำปีพ.ศ. 2568 นะครับเมื่อท่านมาก็ขอให้ท่านมีสุขกลับไปถึงบ้านก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับอันนี้ เราได้ทำการ สักการะแด่เจ้าของที่เจ้าของทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับมิตรรักนักรำเพราะมิตรรักนักรำหลายๆท่านพอรอบที่5หลายๆคนรู้สึกว่าจะอัดอั้นแล้วแหละฝนมันตกมาหลายคืนแล้วแหละนะวันนี้ที่หันตะเภาขอเต็มๆสักคืนครับฝนไม่ตกเรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่วรวัฒน์จงศรีท่านผู้ใหญ่ประสานนินแก้วท่านผู้ใหญ่ชาตรีเกตทองแล้วท่านผู้ใหญ่เฉลาคำพายครับที่และทีมงานครับและทีมงานท่านสุภชัยกองแก้วและท่านวิชัยกองแก้วที่จะจับแจกรางวัล5รางวัลครับรางวัลที่1เราจะแจกลูกวัวหรือลูกกระแอครับเป็นรางวัลที่1เรียนเชิญทีมงานของท่านผู้ใหญ่เลยครับ เดี๋ยวนะครับ FC อย่าใจร้อนนะครับ เกือบ3 ทุ่มแล้วแหละ วันนี้ เพื่อนใหม่บอกว่าเลิกตี 1ใช่ไหม พอตี 1เนี่ยนักร้องหาวอสเลยเอาแค่สักเที่ยงคืนพอนะ วันนี้แถมให้โรงเรียนอีกชั่วโมงหนึ่งนี่ขอบคุณครับขอบคุณกับทีมงานของเพื่อนใหม่น้ำเพชร อ่ะเรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่ครับมาบนเวทีเลย เดี๋ยวหา ตีหนึ่งเนี่ยจ้างพี่เพลินจ้างต่ออีกไหม ชั่วโมงละ 3,000 เอาไหม พี่เพลินเอาเถอะเขายังซื้อบัตรขายบัตรได้เลยคนละ100 ใบคนละหมื่นเขายังซื้อได้เลย พี่เพลินอยากให้เลิกตีหนึ่งเนี่ยรวมๆกันมาสิ สัก 5,000 ตีหนึ่งได้ ผมน่ะได้แต่เพื่อนใหม่ได้หรือไม่รู้นะทีมงานนักรำ5 คณะ 5 เวทีได้ไหมหรือผมไม่รู้เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ครับมา จะแจกไข่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อล้วงใช่ไหม ผู้ใหญ่จะเป็นคนล้วงใช่ไหมล้วงอย่างเดียวนะห้ามบี้นะ รางวัลที่หนึ่งเราจะออกให้ทุกคนนะครับบัตร600 ใบมีสิทธิ์ได้เท่ากันไหนลูกกับแอร์ล่ะ อ๋ออยู่ในบ้านผู้ใหญ่ นะอยู่ในบ้านผู้ใหญ่นะลูกกับแอร์นะคนที่หยิบจับอันนี้มาไม่ได้นะลูกกับแอร์ เราจะออกรางวัลที่หนึ่งก็คือลูกวัวตัวที่หนึ่งเพราะมันมีตัวเดียวอ่ะเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่จับมาครับ ใครมีบัตรชักออกมา ในนี้มี600 ลูก ผู้ใหญ่แกะผมคนอ่าน เวลาผมไปนานะผมเอาไอ้นี่แหละ ไปปัก กันนกพิราบ หยิบบัตรออกมาครับอย่ายิ้มอยู่ เลขเบิ้ล เบิ้ลท้ายๆอ่ะ เลขหน้าคือเลข5เลขไหนใครมีเลข5นำหน้าบ้างครับเลข3ตัว เงียบกริบ เลขที่ได้รับรางวัลลูกวัว1ตัวของท่านผู้ใหญ่วรวัฒน์จงศรีเลขที่ออกคือ5 4และ4ใครถือบัตรหมายเลข544ครับ ชักออกมา ถ้าพี่เพลินได้เสียใจครับบัตรของท่านทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชรเอาไปแล้ว544มีไหมครับหน้างาน ถ้าไม่มีเราให้เวลา7 วันมีนะมีนะมีเอาท่านนิรชัยฝันเมืองท่าน รักษาการคือท่านเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนบ้านหนองเกตแต่ท่านรักษาการโรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหันตะเภา อะไรนะจ๊ะ อบต.จุ๋ม ที่ได้ใช่ไหม อ๋ออบต.จุ๋มก็ ต่องามในดง เขาชื่ออะไรนะท่านผู้ใหญ่ประสาน ต่องามอ่ะบรรพตต่องาม นะท่าน รักษาการท่านขายแล้วท่านก็ พิมพ์บัตรไว้ไม่เป็นไรครับใครมี544ถ้าไม่ใช่ท่านอบต.จุ๋ม หรือบรรพตต่องามใครมี544มารับได้ครับให้อีกตัวหนึ่ง เอามันมีตัวเดียวอะ เท่าไหร่นะ ถ้าไม่เอาวัวเอาตังค์ได้ไหมได้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ 2,000 จะเอาวัวหรือจะเอาตังค์ 2,000 ต่อได้ไหม 2,500 ได้ไหม 2,500 ได้ไหม ฝากถึงอบต.บรรพตต่องามครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านในดงครับท่านได้ลูกแอร์1ตัวถ้าท่านไม่เอาลูกแอร์ท่านก็มาเอาตังค์ที่ผู้ใหญ่วิวไป 2,000 ครับอ้าวท่านผู้ใหญ่เก็บไว้ อ้าวพัดลมนะครับอีก4รางวัล เอาอันนี้ตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่ก่อนเอาออกตัวใหญ่ ท่านผู้ใหญ่ล้วง มีหน้าที่ล้วงอย่างเดียวนะ อ่ะท่านผู้ใหญ่แกะ สาธุขอให้ คนที่ซื้อบัตรไป600ใบเนี่ยได้กันบ้างเถอะ เดี๋ยวปีนี้ถ้าไม่ได้ครับปีหน้าไม่ต้องแจก เลขที่จะได้พัดลมตัวแรก 0อยู่ข้างหน้า ตามมาด้วยเลข9ตัวสุดท้ายหลักร้อยคือเลข4 094ครับ ใครถือบัตรพิเศษ ใบละ100 094ไหม มีไหมครับ ไม่มีไม่เป็นไรครับท่านกลับไปบ้านถ้าท่านค้นเจอท่านมารับได้ที่ โรงเรียนบ้านหันตะเภากำหนด7วันถ้าท่านไม่มารับเราขายเอาเงินเข้าโรงเรียนนะครับคนเพชรบุรีเขาพูดอย่างนี้นะ094นะครับเดี๋ยวท่านคุณครูเก็บหลักฐานไว้ด้วยนะ094พัดลมตัวที่1อ่ะผู้ใหญ่มาพัดลมตัวที่2แสดงว่าพี่น้องที่มานั่งเนี่ยไม่ได้ซื้อบัตรพิเศษเลยใช่ไหม ฮะ เพราะมีคนซื้อไป600ใบ6คนคนละ100ใบ แต่คนที่ซื้อไป100ใบนะเชื่อเถอะก็ไปแบ่งขายนะ ฮะ สทมันจริงไหมนะ094เอามาแล้วครับรับหน้างานเลยขอแสดงความยินดีกับท่านสทมันจันเหมือนเนี่ยครับงานนี้ ค่าไฟโรงเรียนลดให้500นะ ขอบคุณพี่มันครับขอบคุณมากๆเลยนะซื้อมาเอาเครื่องไฟมาแล้วก็ได้รางวัลพิเศษกลับไปนะครับนี่คือน้ำใจครับ ตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยภาษาปากีสผมไม่กระดิกเลยนะ เบิ้ลอีกแล้ว ใครมี882ตัวท้ายฟักออกมาครับ ใครมี882ตัวท้าย พัดลมตัวที่สองเพื่อนใหม่อย่าให้มันยาวเลยสิเดี๋ยวเขารำคาญผม นะ
ครับครับ
เลขที่ได้รางวัลพัดลมตัวที่สองคือ488ไม่ถูกใช่ไหม สาธุ วันนี้ขอบคุณทีมงานเจรถนะ ประมูลกล้วยไป 4,500 กล้วย107 เครือ นะ107 เครือนะ 4,500 เดี๋ยวถ้าได้กำไรสัก 2,000 เอามาให้โรงเรียนสัก500นะ มีไหมครับ488คุณครูครับคุณครูช่วยเก็บท่านผู้ใหญ่88นะใครมี488มารับได้ที่โรงเรียน7วันครับ7วันไม่มาเราขาย ต่อไปครับพัดลมอีกตัวหนึ่งตัวที่3เพราะมีลูกวัวหนึ่งตัวเป็นที่4แล้ว โอ้วันนี้ดีใจครับไม่เคยเห็นนางรำมา 15-16 คนต่อคณะต่อเวทีเลย แสดงว่าอั้นฝนมาหลายวันแล้วแหละ อันนี้ไม่หามนะครับ ผู้ที่โชคดีได้รับรางวัลพัดลมครับหมายเลข2 6 9 269ครับ หน้างานมีไหมครับ269 269ท่านนิ่งนะครับผมถือว่า เราประกาศไปแล้วถ้าท่านไม่มารับภายใน7วันเราขายอย่างเดียวครับท่านผู้ใหญ่ รับพัดลมตัวสุดท้ายครับ ปีหน้าถ้าโรงเรียนจัดเทศมหาชาตินะเพื่อการศึกษาได้100,000อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว 488มี เมื่อกี้อะไรครับ488ไหมขอดูนิดคุณ หา488นะถูกนะโอเคครับพี่จง ฝากให้คนอื่นต่อได้ไหมเลย เอาของคนอื่นเขานะขอแสดงความยินดี ตัวแทนนะครับของพี่จงอาจจะขายบัตรไป อันนี้น่าจะรับไปสัก100 ใบหรือไปแบ่งกัน นะ ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมผู้ใหญ่ ปีหน้าถ้าได้100,000นะครับเดี๋ยวให้20รางวัลเลย เอาผู้ใหญ่คนละ5รางวัล4คน20 400อีกแล้วครับ490ครับ เพราะมี600 490ครับใครถือบัตรลำดับที่490มีไหม นับหนึ่ง เหมือนประมูลกล้วยเลยนะขายกล้วยไป 4,500 นับ2ยังนิ่งอยู่นับ3ครับ7วันครับที่โรงเรียนนะท่านผู้ใหญ่ครับถ้าไม่มีนี่ขายเอาเงินเข้าโรงเรียน ท่านผู้ใหญ่จะประกาศตามเพจ โรงเรียนใช่ไหม เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม เป็นเพจของนางรำได้ไหมเพราะว่าคนตามเยอะกว่าเพจโรงเรียนนะ พี่น้องนะเดี๋ยวเอาเพจตามเพจของนางรำนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว490เมื่อกี้เลย รางวัลที่5เหลืออีกชิ้นเดียวนะสาธุอย่าใครไม่มีใครถูกก็ขายครับนะ เอาเงินเข้าโรงเรียนปีหน้าถ้าได้100,000ครับจัดให้มีเทศมหาชาติเพื่อการศึกษาของหันตะเภา ก็จะพยายามขอรางวัลสัก เอาสัก20ชิ้นนะ ครับพี่น้องครับ สังคสะสามัค ความพร้อมเพียงของหมู่คณะก่อให้เกิดสุข วันนี้ ขอบคุณไปยังท่านนิรชัยขวัญเมือง รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหันตะเภาคณะครู ศิษยานุศิษย์ผู้ปกครอง นะครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพี่น้องทุกท่านที่มีงานเรียกว่ามีส่วนร่วมในกิจกรรมในค่ำคืนนี้ นะครับงานในค่ำคืนนี้นั้นจะประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่มีท่านผู้ให้การอุปการะคุณกับโรงเรียน ท้ายที่สุดในค่ำคืนนี้ครับ ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนบ้านหันตะเภา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นที่เคารพนับถือของท่าน จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วม ยังสถานที่แห่งนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดนึกสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ปีหน้าเราคงได้พบกันใหม่กับเทศมหาชาติเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านหันตะเภาจะเป็นครั้งที่ 8 คืนนี้ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขความบันเทิงความเร้าใจกับเพื่อนใหม่น้ำเพชร ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสนุกและเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย โอ้